เรื่องขนาดนี้นะครับ เรื่องเศรษฐกิจก็เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ เอาใกล้ตัวที่สุดขนาดนี้ก็คือเรื่องสินค้าราคาแพงนะครับ สินค้าอุปโภค บริโภค นะครับ น้ำมัน ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ฉะนั้นผมคิดว่า ก็ต้องใช้หลายๆมาตรการนะฮะในการเข้ามาดูแลแก้ไข อันแรกเลยที่ทำได้เนี่ยผมคิดว่าการขอความร่วมมือนะครับ จากผู้ผลิต โรงงานผู้ผลิตสินค้าใหญ่ๆ นะครับ ซึ่งอันนี้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ก็น่าที่จะเชิญพ่อค้า ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน นะครับ มาขอความร่วมมือว่า ช่วงนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันมาก พี่น้องประชาชนคือคนสุดท้ายไม่สามารถจะไปโยนภาระให้กับใครได้ ฉะนั้นถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยนะครับโรงงานผลิตสินค้าใหญ่ๆ จะให้ความร่วมมือ ในการที่จะ ลดต้นทุนลดกำไร เพื่อประคับประคองราคาสินค้า ไม่ให้ขึ้นไปสูงในช่วงนี้ ผมว่าก็จะได้ใจคนไทยได้ใจพี่น้องประชาชน หรือในประเด็นไหนที่ มีกฎหมายควบคุม อันนี้ก็ต้องนำมาใช้นะครับอย่างเคร่งครัด เพื่อที่จะดูแลแก้ไข ปัญหาเรื่องสินค้าราคาแพง นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าที่จะดำเนินการกัน หรือ ส่วนราชการไหนที่มีหน้าที่โดยตรง กับการขึ้นราคา แล้วก็ สามารถที่จะ ลดหย่อนผ่อนปรน หรือขยับออกไปได้บ้างเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเรื่องค่าไฟ นะครับ ที่เดิมทีมีข่าวว่า จะขึ้น ไปเกือบ5 บาทนะครับ หมายความว่าจะขึ้นค่า FT เนี่ย อีกประมาณ 70 สตังค์นะครับ 70 สตังค์ แล้วก็จะทำให้ค่าไฟอาจจะขึ้นไปถึงเกือบ5 บาทเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาระ กับพี่น้องประชาชนมากนะครับ แต่เมื่อวานนี้ก็เห็นทางคณะกรรมการ กำกับ กิจการพลังงานนะครับ ที่มีหน้าที่ ประกาศค่า FT ที่จะใช้ ในช่วงปลายปีนะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปเนี่ย เห็นว่าก็ ยังไม่ประกาศใช้นะครับ ได้เลื่อนการบังคับใช้ในเรื่องของประกาศอันใหม่ นะครับ ที่ว่า จะขึ้นอีกประมาณ 68 สตางค์หรือไงประมาณนี้นะ ยังไม่ประกาศก็คือการเลื่อนออกไปก่อน อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่อง ที่ต้องขอบคุณ นะครับ ที่ หน่วยงานองค์กรอิสระ ที่ได้ดูแลเรื่องสินค้าราคาแพงต่างๆ หรือราคาค่าไฟต่างๆเนี่ยได้ ได้นำข้อกังวลข้อวิตกห่วงใย ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับมาพิจารณา แล้วยังไม่ประกาศใช้ อันนี้ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการกิจการพลังงาน นะครับที่ได้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่า ก็ต้องช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยขอความร่วมมือ ใช้กฎหมายหรือชะลอการบังคับใช้ออกไป มันก็จะเป็นการลดภาระให้กับ พี่น้องประชาชนได้นะ
ท่านครับกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะระบบการเลือกตั้งตอนนี้ เห็นในสภาก็มีการ เล่นเกมกันไม่ยอมเข้าประชุมเลยท่านมอง ว่ารัฐสภาเนี่ยจะเป็นความหวังของประชาชนได้ยังไงนะครับท่าน
คือตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายเลือกตั้งนะ ก็ผมว่าพี่น้องประชาชนก็คงสับสนนะเพราะพวกเราเองก็ยังสับสนเลยนะครับโดยเฉพาะ เดี๋ยวก็หาร100เดี๋ยวก็หาร500ก็ยังไม่ทราบว่าจะหารอะไรแน่นะ แต่ที่สุดแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องไปที่ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับด่านสุดท้าย ที่จะเป็นผู้ วินิจฉัย ผลที่เกิดขึ้นจากสภา นะครับที่สุดแล้วสภาตัดสินยังไง นะครับรัฐสภาให้ความเห็นชอบยังไงไม่ว่าจะเห็นชอบหาร500หรือหาร100เนี่ย ก็ต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากลไก ก่อนที่จะไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมคิดว่า สภาเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรหลักสถาบันหลักของประเทศ นะครับ ถือว่าเป็นองค์กรที่จะต้องมีมาตรฐาน มีความเชื่อถือ พี่น้องประชาชนหวังได้เชื่อได้ ฉะนั้นเนี่ยผมว่ากฎเกณฑ์อะไรก็แล้วแต่เถอะ ที่จะออกมาจากสภาเนี่ย สภาต้องยึดบรรทัดฐาน ที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง นะครับ มาตรฐานของสภาเนี่ย นะครับ เป็นหลัก ส่วนผลของการวินิจฉัย การตัดสินยังไงก็เป็นเรื่องของเสียงส่วนใหญ่ที่จะดำเนินการ แต่ว่ากลไกขั้นตอนวิธีการต่างๆเนี่ย ผมอยากให้โปร่งใสนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนให้การยอมรับ เพราะที่สุดแล้วปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยก็ต้อง อาศัยสภาฉะนั้นสภาต้องมีมาตรฐาน นะครับส่วนจะ100หรือ500อะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็แล้วแต่เสียงส่วนใหญ่ จะพิจารณากันว่าจะ เห็นว่าอย่างไรนะครับ
อาจารย์ดร.วิษณุเครืองามบอกว่า ยิ่งพิสดารขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องพูดงาน
ก็เนี่ยคือผมว่าถ้าเกิดเราทำอะไรให้มัน ดูง่ายๆไม่สลับซับซ้อน ชัดเจนไม่เวียนหัวเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหา นะครับผมคิดว่าเรื่อง100เรื่อง500เนี่ยเรา ผมเปรียบนะเหมือนกับ เป็นกติกาที่จะออกมาใช้อะแล้ว พรรคการเมืองนักการเมืองทุกคนก็เป็นนักกีฬา เราก็เล่นตามกติกา นะครับ กติกาออกมายังไงก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องไปปรับกลยุทธ์ ในการที่อยากที่จะแพ้หรืออยากที่จะชนะ นะครับขอให้เป็นกติกาที่เป็นธรรม แล้วก็ออกมาด้วยขั้นตอนต่างๆที่ถูกต้องแล้วก็ได้รับการยอมรับ นะ
หลายฝ่ายมองว่าเรื่องนี้มันสัญญาณไปสู่การเป็นพรรคนั่งร้านให้กับนายกรัฐมนตรีเขามองอย่างไร
ว่าไงเนี่ย
เป็นพรรคนั่งร้านจะมีพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นพรรคนั่งร้านให้กับนายกรัฐมนตรี
ก็แล้วแต่มุมมองนะฮะ แล้วแต่มุมมองแต่ว่า ช่วงนี้ก็ มีพรรคใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะนะ ครับผมก็ คิดว่าเป็น สัญญาณที่ดีนะ คือเหมือนกับว่าอย่างน้อยก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่า ไม่ต้องลุ้นกันว่ามีการเลือกตั้งหรือไม่มีเลือกตั้งแสดงว่า ทุกคนสบายใจกันแล้วว่าเรามีเลือกตั้งแน่นะครับมันก็เป็นสัญญาณที่ดีกับระบอบประชาธิปไตยของประเทศ ส่วน พรรคไหนจะได้รับมากน้อยจะไปสนับสนุนใคร ก็เป็นเรื่องของอุดมการณ์นโยบายของแต่ละพรรค นะครับซึ่ง ในที่สุดแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะรู้จะเห็น พรรคนี้มีอุดมการณ์อย่างนี้มีนโยบายอย่างนี้สนับสนุนคนนี้ คนตัดสินใจคนสุดท้ายอยู่ที่พี่น้องประชาชน นะครับฉะนั้นถ้าเกิดผลการเลือกตั้งออกมายังไง แล้วทุกพรรคแสดงอุดมการณ์นโยบายที่ชัดเจนออกไปแล้วพี่น้องประชาชนตัดสินมายังไง ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้ยอมรับกันนะ
ตอนนี้หลายพรรคการเมืองก็ลงพื้นที่การประกาศ ว่าจะ ผ่านสสทั้งจังหวัด
จะทำให้ดีที่สุดนะเที่ยวนี้นะครับต้อง comeback กลับมาด้วย เสียงสสที่มากเพียงพอที่จะมาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง นะครับเที่ยวนี้พรรคชาติพัฒนามีความมุ่งมั่น นะครับ ที่จะต้องเข้ามาช่วย ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เพราะเป็นสิ่งที่เราถนัดแล้วเราคิดว่า เรามีประสบการณ์และคิดว่าเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ ฉะนั้นถ้าเกิดเราได้เสียงน้อยนะการทำงานมันก็ผลักดันอะไรเพื่อพี่น้องประชาชนได้ยากแต่ถ้าเรามีเสียงเยอะได้รับความไว้วางใจเยอะเนี่ย นโยบายมาตรการต่างๆด้านเศรษฐกิจเนี่ย เรามั่นใจนะครับฉะนั้น การเลือกตั้งครั้งนี้เราอยากที่จะ ให้ได้รับผลการเลือกตั้งที่มีเสียงมีเสถียรภาพ เพียงพอนะ ที่เราจะได้ เข้าไปช่วยกันแก้ไขปัญหาบ้านเมืองส่วนจะได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของพี่น้องประชาชน
จากการเปิดตัว
ครับตอนนี้เราก็เริ่มทยอยนะฮะอย่างวันนี้เราก็ ไปเปิดตัว ว่าที่ ผู้สมัครถือว่าว่าที่เพราะที่สุดแล้วต้องให้ทางพรรคเนี่ยมีการประชุมลงมติ เราก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครที่จังหวัดระยอง เราก็พยายามผสมผสานนะครับระหว่างการเมืองใหม่กับการเมืองเก่า วันนี้ผมว่าเราต้องช่วยกันออกแบบ ส่วนผสมทางการเมือง ที่เหมาะสมกับบรรยากาศของประเทศ นะครับทำยังไงที่ เราก็มีคนรุ่นใหม่มีเลือดใหม่มีนักการเมืองรุ่นใหม่ เข้ามา จุดแข็งของนักการเมืองรุ่นใหม่ เขามีไฟ เขามีความฟิตซ้อม มีสุขภาพที่แข็งแรง มีมันสมองมีวิชาการมีเทคโนโลยี นี่เป็นจุดแข็งแต่ขณะเดียวกันเนี่ย การเมืองก็ยังต้องการคนรุ่นเก่าที่สั่งสม ประสบการณ์ทางการเมืองประสบการณ์ การบริหาร หรือเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางการเมืองว่าอะไรควรทำไม่ควรทำวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันทางการเมืองที่ทำให้การเมือง มีความปรองดองมีความรักใคร่สามัคคี ฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเรามีส่วนผสมนะครับของการเมืองรุ่นเก่าบวกกับการเมืองรุ่นใหม่ แล้วให้ลงตัว แล้วก็มีการถ่ายทอด คนรุ่นเก่าก็ถ่ายทอด ประสบการณ์ให้กับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ก็ส่งผ่านเทคโนโลยีความรู้ใหม่ๆไปยังคนรุ่นเก่าและเกิดการตกผลึก ของความคิดที่เป็นส่วนผสมที่เป็นกลางและเป็นประโยชน์ให้ประเทศชาติ ในส่วนของพรรคพัฒนาก็มองประเด็นทางการเมืองอย่างนี้ครับว่า เราเองก็ถือว่าเป็นพรรคที่เดินสายกลาง นะครับประนีประนอม เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการทำงานในประเทศฉะนั้นโครงสร้างของการจัดสรรผู้ที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะมีสัดส่วน ของ สุภาพบุรุษนะครับสุภาพสตรีคือผู้ชายกับผู้หญิงที่เหมาะสมเพื่อให้เกิดความเสมอภาคแล้วก็สัดส่วนของคนรุ่นใหม่ กับสัดส่วนของนักการเมือง รุ่นเก่าที่จะ ช่วยกันทำงานนะครับช่วยกันระดมสมองเพื่อให้เกิด ผลลัพธ์ทางการเมืองที่ดีที่สุดจะได้เป็นพลัง ในการขับเคลื่อนนโยบายของพรรค ทำงานให้กับประเทศได้นะฮะอย่างวันนี้เราเปิดตัวที่ระยองก็เป็นนักการเมือง รุ่นใหม่อายุ 28 เป็นวิศวกรนะครับก็จบต่างประเทศด้วย ก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงเราอยากได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่เป็นคนใหม่ที่ไม่รู้เรื่องการเมืองเพราะคุณพ่อเคยเป็นอดีต วุฒิสมาชิกคุณพ่อก็คือคุณพนาเจือเพชรซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค นะครับฉะนั้นเราก็พยายามผสมผสาน นะครับให้ได้คนที่ดีที่สุดที่จะมาทำงานให้กับประเทศชาตินะฮะ ตอนนี้ก็จะทยอยเปิดไป ทุกอาทิตย์นะก็จะเรื่อยๆโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ก็ ก็คิดว่า ถ้าเป็นไปตามที่กกตกำหนดไว้ 16 เขตเนี่ยตอนนี้เราก็เตรียมผู้สมัครได้เกินครึ่งแล้วนะครับได้เกินครึ่งแล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยเปิดตัวอย่างโคราชเนี่ยยังไงเราก็ต้องส่งครบทั้ง 16 เขต เพราะโคราชถือว่าเป็นเรือนตาย เป็นบ้านของพรรคชาติพัฒนานะครับดังนั้นที่โคราชเนี่ยต้องส่งครบและคุณภาพต้องเป๊ะ นะครับประกาศชื่อมาแล้วพี่น้องประชาชน ไว้วางใจได้เพราะเราจะใช้พลังของโคราชเนี่ย จะเป็นพลังหลักในการสร้างชาติพัฒนาให้ comeback กลับมาเพื่อทำงานให้กับประเทศอีกครั้ง
ขออย่างน้อยสัก 10 ท่านนะครับ
ฮะ
สัก 10
ได้เยอะนะแต่ว่าทุกพรรคก็เยอะทุกพรรคก็มากันเยอะ ก็ยังไม่น่าจะได้เท่าไหร่นะพูดตรงๆเนี้ยอยากได้เยอะยิ่งเยอะก็ยิ่งดี นะครับ ตอนยุคที่พรรคชาติพัฒนาได้สสเยอะที่สุดในโคราชเนี่ย ตอนที่ท่านพลเอกชาติชาย ตอนนั้นท่านถูกปฏิวัติใช่ไหมแล้วท่านกลับมาแล้วท่านก็ตั้งพรรคชาติพัฒนา แล้วก็ตอนนั้นก็มีกระแสว่าจะเอานายกรัฐมนตรีไว้โคราช กระแสเอาท่านชาติชาย comeback จำได้ตอนชาติพัฒนาได้15 คนจาก16 คนนะ ตอนนั้นเป็นกระแสเลยกระแสเหมือนกับนายกไว้โคราช เพราะทุกคนเห็นเนี่ยวันที่นายกอยู่โคราชเนี่ยโคราชเจริญโคราชเป็นประตูสู่อีสานนะครับโคราชเจริญในด้านเศรษฐกิจมากดังนั้นความรู้สึกนึกคิดอย่างนั้นนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของอดีตนะครับว่าอันนี้ตอบคำถาม ว่าเราเคยได้ถึง15 คน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเที่ยวนี้เราจะหวังได้15 คนเนี้ยแต่ว่าประวัติศาสตร์เราเคยมีฉะนั้นเราก็จะทำให้ดีที่สุดทั้งนโยบาย ในการพัฒนาโคราชนโยบายที่จะ นำเศรษฐกิจยุคทองของโคราชกลับมานะครับท่านชาติชายเคยทำว่ายังไงโคราชยิ่งใหญ่ยังไงชาติพัฒนาจะนำสิ่งนั้นกลับมาสู่พี่น้องประชาชนชาวโคราชอีกครั้งหนึ่งขอเพียงอย่างเดียวว่าให้เรามีเสียงเยอะๆนะครับเราจะนำสิ่งนั้นกลับมานะฮะ